คนไม่โดนก็พูดได้ค่ะกระแตตอบสาเหตุไม่ให้นานายืมเงินซ้ำขอโอกาสให้พี่สาวคนสนิทได้ไปต่อชาวเน็ตยิ่งเห็นใจเจ้าหนี้โดนหักหลัง ยังคงมีประเด็นให้ใส่ใจอย่างต่อเนื่องเลยค่ะกับกรณีดราม่าเรื่องหนี้ของนานาไรบีนาที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนไทยส่วนมากก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมของลูกหนี้ที่ไม่ค่อยเห็นใจเจ้าหนี้สักเท่าไหร่ พอมีประเด็นในแต่ละครั้งนะคะก็ทำเอาชาวโซเชียลจำนวนมากถึงกับเดือดอดไม่ได้ค่ะที่จะทวงความเป็นธรรมให้เจ้าหนี้เพราะก่อนหน้านี้ไฮโซข้าวโพดเพิ่งเล่าว่านานาไม่เคยติดต่อมาว่าจะจ่ายหนี้เลยสักกบาทก็ไม่เคยได้ค่ะแต่เขากลับไปบอกคนอื่นที่ไม่แจ้งความเอาผิดเขาว่าจะจ่ายให้ก่อนเพราะว่าคุยกันได้ที่ผ่านมาข้าวโพดเคยบอกว่ารักนานามากเห็นนานาคือเพื่อนคือครอบครัววันที่เพื่อนเดือดร้อนบอกช็อตยังให้เอาบัตรเครดิตไปรูดได้อยู่เลยไม่ต้องเอามาคืนแต่เพื่อนกลับเหลี่ยมทุกดอกกับเราลูกไปเล่นบ้านเขาทำโต๊ะเขาแตกเราก็จ่ายเงินชดเชยให้แต่มารู้ความจริงว่าโต๊ะมันเคยแตกมาแล้วแต่ไม่เคยไปว่าเพื่อนข้าวโพดถึงกับบอกว่างงเหมือนกันว่าทำไมเขาหักหลังเราหรือว่าเล็งเราเป็นเหยื่อมาตั้งแต่แรกทีนี้ค่ะกระแสในโซเชียลก็เลยมาแรงเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนะคะกระแตอาร์สยามนักร้องและก็นักธุรกิจชื่อดังค่ะที่ก็สนิทสนมกับนานาและเวมากๆได้เปิดใจหลังเคยโดนดราม่าไปรอบก่อนแล้วที่เลือกให้กำลังใจนานาและขอซัพพอร์ตความใส่ใจของชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าในเมื่อสนิทกันขนาดนั้นดูรักกันมากทำไมกระแตไม่ให้นานายืมเงินและเอาไปใช้เจ้าหนี้เพื่อนๆพร้อมกับงงความสัมพันธ์ที่ว่าทำไมกับกระแตนานาดูจริงใจมากแต่เพื่อนแก๊งนางฟ้าผ่านทุกสุขมามากกว่า 20 ปีไปหักหลังเพื่อนทำไมอย่างเจนสุดาเนี่ยก็โดนไป 40 ล้านหนักมากพอลล่าเทเลอร์ก็อีกหลายสิบล้านไม่รวมว่าครอบครัวเขาแตกแยกอีกด้วยเพราะว่าเงินที่ยืมมาค่ะโดยกระแตอาร์สยามนะคะได้เปิดใจบอกว่าปกติเราก็ไป birthday พี่เขาทุกปีต้องเล่าก่อนว่ากระแตกับครอบครัวพี่นานาเราช่วยเหลือกันมาโดยตลอดในทางของเพลงทำเพลงด้วยกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเขามันเป็นอย่างไรบ้างผิดหรือถูกคนเราอาจจะหลงทางกันได้อันนี้เราก็ไม่ทราบแต่กับแต่เขาน่ารักกับเราเขาเป็นพี่ชายพี่สาวที่ดีกับเรามาโดยเสมอมันเป็นการช่วยเหลือกันมาโดยตลอดเจอพี่เขาล่าสุดเขาก็น่ารักเหมือนเดิมเราก็มีพลังบวกให้กันทุกปัญหามีทางออกเสมอกระแตบอกกับนานาว่าแม่เคยมาถึงจุดนี้ได้แล้วจะได้ไปต่อมันก็ไม่ยากซึ่งมันจะยากจากคนที่จากศูนย์แล้วขึ้นไปแต่แม่มาอยู่จุดนี้และการที่แม่ล้มแล้วแม่จะกลับมายืนจุดเดิมมันกลับมาได้อยู่แล้วเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเรายังโชคดีกว่าอีกหลายคนและการที่เขาเจอศึกหนักมาเยอะเราก็พยายามส่งพลังบวกอย่างเดียว พอมีกระแสทัวร์ลงกระแตบอกว่าคนก็เข้ามาถามว่าทำไมเราถึงไปให้กำลังใจเขาก็คนที่เขาโดนหนูก็ไม่ได้สนิทหนูไปพิมพ์ให้กำลังใจเขาก็แปลกๆอยู่นะคะและการที่เราไปให้กำลังใจเขามันเป็นความรู้สึกดีอยากให้เขาสู้ต่ออย่างน้อยในวันที่เขาไม่มีใครพี่หันมาพี่ยังเจอพลังบวกจากหนูแต่ก็มีคนไม่เข้าใจเยอะมีหลายคอมเมนต์ซึ่งเราจำได้ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าปกติใช้เครื่องสำอางกระแตนะแต่พอมาเมนให้กำลังใจแบบนี้ขอเลิกใช้ดีกว่า กระแตบอกว่าเรื่องยืมเงินสนิทมากทำไมไม่ให้ยืมไปเลยก็เพราะพี่นานาไม่เคยเอ่ยปากขอยืมต่างหากแล้วตอนนี้ก็มองว่าให้วิชาเขาขายของ support ทางธุรกิจมันยั่งยืนกว่าการยืมเงินเขาไม่เคยเอ่ยยืมเงินกระแตเลยคนเรามันไม่มีใครดี 100% แต่ก็มีส่วนดีแต่ก็มีส่วนเลวเราเลือกที่จะรักในส่วนที่ดีแต่เราไม่ได้เจอในส่วนที่มีปัญหากับเขาซึ่งพี่เขาน่ารักมากเขาไม่เคยพูดเรื่องเงินกับกระแตเลยเรายังเอาสินค้าของเราไปให้นานาปักตะกร้าขายจะได้ช่วยกันจะได้หมดหนี้เร็วๆเราก็ให้ค่าคอมจุกๆเลยอยากให้แม่เขาสู้ งานนี้ค่ะชาวเน็ตก็เลยมองว่าก็เพราะว่ากระแตไม่โดนยืมไม่ถูกหักหลังก็เลยพูดได้แบบนี้เจ้าหนี้พูดไม่ได้เพราะว่าโดนไปเยอะทั้งดีเจบอยและกระแตคือมิตรภาพที่เหลืออยู่ของนานา นานาอาจจะแคร์สองคนนี้มากจริงๆก็ได้เลยเลือกไม่ทำร้ายจิตใจด้วยการยืมเงินแต่ถ้าเทียบกับเพื่อนแก๊งนางฟ้าก็คือไม่เหลือเลยขนาดดีเจดาด้ารักกันมาตั้งแต่เข้าวงการทุกวันนี้ดีเจดาด้าบอก move on แต่ยังเสียใจเข็ดไม่กล้าให้ใครยืมเงินเลยชาวเน็ตก็ยังคอมเมนต์อีกว่าคนเราพลาดกันได้อันนี้เข้าใจแต่โกงไม่ได้นะคะกระแตรู้ใช่ไหม เข้าใจแหละว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับนานามาก่อนแต่ก็อยากให้แสดงความเห็นใจผู้เสียหายบ้างที่ตัวเองเนี่ยทำกระเป๋าแอร์เมสราคา1ล้านหายยังเสียใจเลยมีผู้เสียหายโดนไปคนละหลายสิบล้านอยากให้กำลังใจคนที่เอาเงินเข้าไปเห็นใจแบบเงียบๆดีกว่าค่ะที่เขาเป็นแบบนี้เพราะการกระทำของตัวเองอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นผู้เสียหายน่าเห็นใจเขามากกว่าค่ะ